สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ พวกเรากลุ่มช้างเผือกจะมานำเสนอเรื่อง ช้างคู่บารมีของพระมหากษัตริย์ ขอแนะนำตัวสั้นๆนะคะ เราน้ำฝนและเพื่อนๆในกลุ่ม ได้เล็งเห็นว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยมาตั้งแต่อดีตกาล ทั้งยังมีตำนานเล่าขานสืบกันมาว่า ช้างเป็นกำลังสำคัญในยามศึกค่ะ ในแต่ละรัชกาลของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยโบราณจะมีช้างประจำรัชกาล ช้างคู่บารมีประจำรัชกาลแต่ละเชือกล้วนเป็นช้างที่มีคชลักษณ์7ประการ คือ ตาขาว เพดานขาว เล็บขาว ขนขาว พื้นหนังขาว ขนหางขาว และอัณฑโกฏขาวค่ะ ทุกรัชกาลเมื่อมีช้างเผือกเข้าสู่พระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีสมโภชขึ้นระวาง ตามโบราณราชประเพณี พระราชทานนามเป็นพญาช้างต้นและนางพญาช้างต้น พระยาช้างประจำรัชกาลกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีช้างเผือก10เชือกคือ 1. พระบรมไกรสรบวรสุประดิษฐ์ เป็นช้างพลายศรีประหลาด 2. พระบรมไกรสรบวรบุตรประทัน เป็นช้างพลายเนียม 3. พระอินทรไอยรา เป็นช้างพังเผือกตรีลูกเถื่อน 4. พระเทพกุญชร เป็นช้างพังเผือกเอกลูกเถื่อน 5. พระบรมฉัตรทัน เป็นช้างพลายทองแดง 6. พระบรมนักขมณี เป็นช้างพลายเล็บครบ 7. พระบรมคชรักษ์อัครเชน เป็นช้างพลายกะ 8. พระบรมนาเคน เป็นช้างพลายทองแดง 9. พระบรมคชรักษ์อัครชาติตามพระหัตถี เป็นช้างพลายทองแดง 10. พระบรมเมฆเอกทน เป็นช้างพลายงาเดียว เนื่องด้วยในรัชสมัยนี้ยังไม่มีการบันทึกเป็นรูปภาพ จึงไม่มีการบันทึกภาพช้างเผือกประจำรัชกาลค่ะ
รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีช้างหกเชือก คือ 1. พระยาเศวตกุญชร 2. พระยาบรมนาเคนทร์ 3. พระบรมหัสดินทร์ 4. พระบรมนาเคนทร์คเชนทรธราธาร 5. พระยาเศวตไอยรา 6. พระยาเศวตคชรักษ์ ในรัชกาลที่สองมีช้างเผือกเอกถึงสามเชือก โปรดให้เพิ่มพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว พระเจ้าช้างเผือก ประเทศไทยได้ใช้รูปช้างเผือกเป็นรูปธงชาติตั้งแต่รัชกาลนั้นเป็นต้นมา และได้เปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์ในรัชกาลที่หก
รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้นเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงรอคอยที่จะมีช้างเผือกคู่บารมีของพระองค์ แต่ตลอดรัชสมัย กลับพบแต่ช้างพลายสีประหลาด 20 ช้าง ดังที่ตรัสว่าจะหาช้างสำคัญสักช้างหนึ่งก็ไม่ใคร่จะได้เอาเลย ก็จะได้เป็นแต่สีประหลาดบ้างเล็กน้อย ที่พอจะตัวขาวบ้าง ก็กลับมีสีดำที่ตา เล็บ ขน และหาง ถึงจะมีคนกราบทูลว่ากลิ่นตัวเหม็นคาวเป็นช้างโรค ก็ทรงแย้งว่าเป็นช้างเผือกหางดำไม่ได้หรือ ทรงโปรดเกล้าให้สมโภชเป็นพระยามงคลนาคินทร์ เป็นช้างเชือกที่หก ซึ่งเป็นช้างเผือกหางดำ เดิมเป็นช้างธรรมดา ภายหลังลอกขาวออกตามสีเนื้อ กรมการเมืองนครราชสีมานำถวาย สมโภชขึ้นในระหว่างปีมะเมีย จุลศักราช 1196 ต่อมาได้ป่วยและล้ม จึงเป็นที่มาของคำว่า กษัตริย์ผู้ปราศจากช้างเผือก หรือไร้ช้างแก้วประจำรัชกาล
รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีช้างเจ็ดเชือก คือ 1. พระบรมนาคสมบัติ เป็นช้างพลายเล็บครบ นายสิงห์บุตรพระยาไชยาบาดาลนำถวาย พระราชทานนามว่า พระบรมนาคสมบัติ สมโภชขึ้นในวันพฤหัสบดี ปีกุน จุลศักราช 1213 2. พระบรมคชรัตน์ เป็นช้างพลายกะ หลวงจินดารักษ์นำถวาย พระราชทานนามว่า พระบรมคชรัตน์ สมโภชขึ้นในปีขาลจุลศักราช 1216 3. พระพิชัยนิลนัท เป็นช้างพลายเล็บดำ เป็นช้างข้าหลวงเดิม พระราชทานนามว่า พระพิชัยนิลนัท 4. พระพิชัยกฤษณาวัน เป็นช้างพลายเล็บดำ คล้องด้ายที่เพนียด พระราชทานนามว่า พระพิชัยกฤษณาวัน สมโภชขึ้นในปีขาลจุลศักราช 1217 5. ช้างพังเผือกเอก เป็นช้างลูกเถื่อน คล้องได้ที่เพนียด ดงชบา แขวงละแด พระศรีวรวรรณ รัชกาลที่เมืองยโสธรนำถวาย 6. ช้างศรีประหลาด คล้องได้ที่บ้านสร้าง แขวงปราจีนบุรี 7. พระไชยานุภาพ เป็นช้างพลายสีนวล พระราชทานนามว่า พระไชยานุภาพ
เชือกที่สี่ เป็นช้างพังเผือกโทลูกเถื่อน คล้องได้ที่ดงชะมาชบา แขวงละแด ถูกสมโภชขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 6 แรม 11 ค่ำ พระราชทานนามว่าพระเทพคชรัตน์ ช้างเชือกที่ห้า เป็นช้างเผือกโทลูกเถื่อน เป็นช้างที่ราชบุตรเมืองขอนแก่นนำถวาย ถูกสมโภชขึ้นเมื่อเดือน 6 แรม 11 ค่ำ มีนามว่าพระศรีสวัสดิ์เศตวัน เชือกที่หก เป็นช้างพลายเนียม เจ้านครลำปางนำถวาย พระราชทานนามว่าพระบรมทันตวรลักษณ์ ช้างเชือกที่เจ็ด เป็นช้างพลายเผือกโท คล้องได้ที่กรุงเพนียดเก่า มีพระราชทานนามว่าพระเศวตวัตรวรสรรพยางค์ ช้างเชือกที่แปด เป็นช้างพลายเผือกโทลูกเถื่อน คล้องได้ที่ป่าดงกะมุง เจ้ายุติธรรม เจ้านครจำปาสักนำถวาย พระราชทานนามว่าพระเศวตวรลักษณ์ ช้างเชือกที่เก้า เป็นช้างพลายเผือกโทลูกเถื่อน ราชบุตรพระศรีวรราชเมืองยโสนำถวาย พระราชทานนามว่าพระเศวตวิสุทธิเทพา ส่วนช้างเชือกที่ 10 เป็นช้างพลายเผือกโทลูกเถื่อน พระกาญจนาดิรณดีนำถวาย พระราชทานนามว่าพระเศวตสุทธิสวัสดิ์ และช้างเชือกที่ 11 เป็นช้างพลายเผือกโทลูกเถื่อน เจ้ายุติธรรมเจ้านครจำปาสักนำถวาย ทรงพระราชทานนามว่าพระเศวตสกลวโรภาส และช้างเชือกที่ 12 เป็นช้างพลายเผือกโทลูกเถื่อน คล้องได้ที่ตำบลเขาชบาปลายแดนเมืองเชียงแตงกับเมืองสมบูรณ์ต่อกัน เจ้ายุติธรรมเขานครจำปาสักนำถวาย ทรงพระราชทานนามว่าพระเศวตวรนาเคนทร์ และช้างเชือกที่ 13 เป็นช้างพลายเอกลูกเถื่อน ทรงพระราชทานนามว่าพระเศวตจิราภาพันธ์ และช้างเชือกที่ 14 เป็นช้างพลายเผือกเอก เป็นช้างที่ยังไม่ได้สมโภช ก็ล้มในเวลาต่อมา และช้างเชือกที่ 15 เป็นช้างพลายศรีประหลาด เป็นช้างลูกบ้านที่ตกที่เขาเขตตะวันออก และช้างเชือกที่ 16 เป็นช้างปลายพูนแสน เป็นช้างรูปงาม มีนามว่า เจ้าพระยาไชยานุภาพ ช้างเชือกที่ 17 พระศรีเศวตวรรณนิภา มีลักษณะเป็นช้างเผือก และช้างเชือกที่ 18 มีลักษณะเป็นช้างเผือกลูกบ้าน มีพระยานามว่า พระยาเศวตอุดมวาน
รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีช้างหนึ่งเชือกคือ พระเศวตวชิรพาหะ เป็นช้างพลายป่า เกิดที่จังหวัดพิจิตร พระยาเพชรพิไลศรีสวัสดิ์ เป็นผู้คล้องได้ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เมื่อพุทธศักราช 2545 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีสมโภชขึ้นระหว่าง ณ มณฑลพระราชพิธี และพระเศวตวชิรพาหะ ยืนโรงอยู่ ณ โรงช้างต้น ที่พระราชวังดุสิต ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโรงช้างต้น พระเศวชิรพาหะ เป็นช้างสายพันธุ์อินเดีย เป็นเพศผู้ เป็นช้างเผือกที่รู้จักสำหรับรัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีช้างเผือกหนึ่งเชือกคือ พระเศวตคชเดชดิลก เป็นช้างเผือกประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ตกที่ป่าแม่ยางมิ้ม อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2479 ณ สนามหน้าบริเวณโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ซึ่งมีเจ้าราชบุตรเป็นแม่กองสร้างโรงช้าง และขนย้ายมาที่กรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งแม่ช้างชื่อพังล่า และพระเศวตคชเดชดิลก มีลักษณะสำคัญดังนี้ มีตาสีฟ้าอ่อน มีเพดานขาว มีเล็บขาว ขนที่หางต้นเป็นแดงปลายขาว ขนตามตัวและศีรษะต้นแดงปลายขาว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ได้ประกอบพระราชพิธีสมโภชขึ้นในระหว่างวันที่ 15-16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2470
รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มีช้างเผือก10 เชือก คือ 1. พระเศวตอดุลยเดชพาหน เป็นช้างพลายเผือกโทลูกเถื่อน 2. พระเศวตวรรัตนคีรี เป็นช้างพลายเผือกลูกบ้าน เป็นช้างสำคัญในตระกูลวิษณุพงศ์ 3. พระเศวตสุรคชาธาร เป็นช้างพลายเผือกลูกเถื่อน 4. พระศรีเศวตคุพลักษ์ เป็นช้างพังเผือกลูกเถื่อนชื่อเจ้าแตน 5. พระเศวตสุทธวิลาส เป็นช้างพลายเผือกลูกเถื่อนชื่อบุญรอด 6. พระวิมลรัตนกิริณี เป็นช้างพังเผือกลูกเถื่อนชื่อขจร 7. พระศรีนวารัตนราชกิริณี เป็นช้างพังเผือกลูกเถื่อน 8. พระเศวตพาสุรคเชน เป็นช้างพลายเผือกลูกเถื่อนค่ะ 9. พระเทพวัชรกิริณี เป็นช้างพังเผือกลูกเถื่อนชื่อขวัญตา 10. พระบรมนคทัตเป็นช้างพลายเผือกเล็บครบ ชื่อดาวรุ่งนะคะ คือเท้าละ5เล็บ ทั้ง4เท้าครบ 20 เล็บค่ะ
รัชกาลที่ 10 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรยวรางกูร พลายเอกชัย พลายช้างอายุ 33 ปี ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของศูนย์อนุรักษ์ช้างบริษัทช้างทองคำประเทศไทย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยภายหลังผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจเบื้องต้นพบคุณลักษณะของพลายเอกชัย มีลักษณะตรงตามคชลักษณ์ 7 ประการ อยู่ในชั้นช้างเผือกโท พลายเอกชัยจัดอยู่ในตระกูลพรหมพงศ์ที่มีลักษณะเด่นอยู่หลายประการ เช่น ขมวดสูง คิ้วสูง หน้าผากใหญ่ อกใหญ่ ผิวหนังอ่อนนุ่ม งาเรียวรัด พลายเอกชัยอยู่ระหว่างเตรียมน้อมเกล้าถวาย และอยู่ระหว่างเตรียมการเพื่อถวายเป็นช้างของในหลวงรัชกาลที่ 10 ช้างที่มีลักษณะ 7 ประการครบถ้วนจะเรียกว่าช้างสำคัญ ส่วนช้างที่มีลักษณะมงคลไม่ครบจะเรียกว่าช้างประหลาดหรือช้างสีประหลาด ช้างที่มีลักษณะผิวดำ เล็บดำ มีลักษณะงาเหมือนปลีกล้วยจะเรียกว่าช้างเนียม ซึ่งช้างสามประเภทนี้ เป็นช้างคู่บารมีของพระมหากษัตริย์ ผู้ใดครอบครองจะต้องนำมาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยรวมๆเรียกช้างทั้งหมดนี้ว่าช้างเผือก ช้างเผือกที่ได้รับการระวางเป็นช้างหลวงส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ เรียกว่าช้างต้น ซึ่งสมัยก่อนช้างต้นมีสามประเภทคือ 1. ช้างศึกที่ใช้ออกรบ 2. ช้างสำคัญตรงตำราคชลักษณ์แต่ไม่สมบูรณ์ทุกส่วน 3. ช้างเผือกที่ตรงตำราคชลักษณ์ทุกประการ
ช้างใช้ในพระราชพิธีต่างๆนะคะ ก็เป็นประเพณีตั้งแต่เดิมมาแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามีช้างเผือกที่สมโภชขึ้นและวางแล้วใน งานพระราชพิธีที่สำคัญต่างๆนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น งานพระราชพิธีเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติยศแก่พระอาคันตุกะค่ะ หรืออาจจะเป็นงานพระราชพิธีฉัตรมงคล หรืออาจจะเป็นงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ก็ทั้งนี้นะคะจะต้องนำช้างเผือกที่แต่งเครื่องคชาภรณ์นะคะ ไปยืนที่ แท่นเกยช้างด้านทิศตะวันตกของพระที่นั่งดุสิตาภิรมย์นะคะ ในพระบรมมหาพระราชวังนะคะ เพื่อจะได้ประกอบพระเกียรติยศด้วยค่ะ ส่วนในรัชกาลที่3นะคะ ก็ได้มี การนำช้างพระที่นั่งที่ ยืนแท่นในการรับแขกเมืองนะคะ ทั้งนี้ก็ได้ปรากฏใน พระราชพงศาวดารด้วยนะคะ กรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้กล่าวถึงการที่พระกรุณาโปรดเกล้าได้เสด็จออกรับแขกเมืองค่ะ ก็ได้ มีการจัดที่เกยช้างนอกกำแพงด้วยนะคะ ส่วนในรัชกาลที่ 4 สุดท้ายหลังจากที่ พระราชพิธีบวรราชาภิเษกนะคะ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ได้เสด็จเลียบพระนครได้ทรงช้างพระที่นั่งที่ชื่อเจ้าพระยาชยานุภาพนะคะ ได้เสด็จออกทอดพระเนตร แล้วก็ได้เสด็จมาตรงพระที่นั่ง ส่วนพระเจ้าชยานุภาพนะคะ ก็ได้ เข้าไปส่งพระแสงให้นายควานนะคะ รับไว้แล้วก็ถวายบังคม3ครั้งนะคะ และหลังจากนั้นก็เสด็จเลยไปถึงหน้าวัดพระเชตุพนนะคะ แล้วก็ได้ ประทับช้างพระที่นั่งที่เกยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็เสด็จพระราชดำเนินลงจากคอช้างนะคะ แล้วก็ได้เสด็จเข้าไปในพระอุโบสถด้วยค่ะ